ฝันเห็นเหานะครับ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม และใบที่สี่นะครับ อธิษฐานเลือกนะครับ เริ่มจากนะครับใบที่หนึ่งนะครับ ท่านใดใบนี้นะครับ ก็บอกว่านะครับสิ่งต่างๆที่ท่านทำนะครับ ก็ดำเนินการมาได้เยอะแล้วนะครับ ขอให้ท่านนะครับ อย่ามัวรีรอ อย่ามัวนั่ง ปวดหัวอยู่นะครับ ตรงนี้ก็หมายถึงว่าบางสิ่งบางอย่างนะครับ มันต้องมี โน้ตบางอย่างเติมเต็มเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในตรงนี้เราอาจจะต้องมาดูอีกทีนะครับ ว่าเนื้องานหรือว่าสิ่งที่เราจะทำสิ่งที่เราจะคิดนะครับ ว่าอาจจะต้องมีนะครับบางสิ่งบางอย่าง อาจจะต้องเพิ่มเติมลงไปนะครับ เหมือนกับเราทำกับอาหารนะครับทำกับข้าวนะครับ อาจจะต้องเติมน้ำปลานิดนึงปรุงรสหน่อยอะไรพวกนี้นะครับ ให้มันเข้ากันนะครับให้เพิ่มความอร่อยขึ้นนะครับ ก็จะทำสิ่งต่างๆนะครับ ได้สำเร็จนะครับ ขอให้อดทนนะครับ อย่าเพิ่ง หยุดไปก่อนนะครับ อันนี้ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลแล้วนะครับ ใบที่สองนะครับสำหรับท่านเลือกไพ่ใบนี้ก็บอกว่าท่านเองนะครับยังติดอยู่นะครับในนะครับในวงเวียนอะไรบางอย่างนะครับ ยังอยู่ในวงรอบวงจรอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็คงต้องหาทางออกนะครับ มาจากสิ่งต่างๆที่ท่านติดอยู่นะครับ ท่านเองอาจจะมีเรื่องให้คิด มีเรื่องให้กังวล หรือว่าคิดไม่ตกนะครับ ไม่สามารถออกจากวงจรออกจาก ตรงนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นพยายามนะครับอยู่กับตัวเอง พยายามคิดทบทวนนะครับว่าเรื่องต่างๆมันจะมีที่มาที่ไปนะครับ หรือทางออกดีๆอย่างไรนะครับ ขอให้อดทนใจเย็นนิดนึงฮะ อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ อย่าเพิ่งว่าเอ๊ะทำไมเรามีปัญหาอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ ขอให้เราพยายามอยู่กับตัวเอง แล้วก็พยายาม ตั้งสติมีสมาธินะครับ แล้วทางออกดีๆจะปรากฏกับท่านนะครับ ใบที่สามนะครับ ใบที่สามนี่ก็บอกว่านะครับ ช่วงนี้เป็นเวลาดีๆนะครับ ที่ท่านจะกลับมาคืนดีนะครับ กับคนที่ท่านเองนะครับ เคยมีปัญหาด้วยนะครับ ไม่ว่าเป็นคนรักเก่านะครับ หรือว่าคนที่เคยทะเลาะเบาะแว้ง คนที่เคยมีปัญหากันนะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้พบปะพูดคุยเจรจากันมากขึ้นนะครับ ขอให้อย่าใช้อารมณ์นะครับ ขอให้ ค่อยๆคุยนะครับ ก็มีโอกาสที่จะสำเร็จนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราไม่เริ่มเลยนะครับ มันก็ไม่มีโอกาส เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ ที่จะ มาปรับความเข้าใจนะครับ เรามีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์กันต่อ ทำให้อนาคตดีขึ้นนะครับ ใบที่สี่นะครับ ในตรงนี้เนี่ยก็บอกว่าท่านเองอาจจะ ติดยึดติดในกรอบอะไรบางอย่างนะครับ ซึ่งบางครั้งยึดติดแล้วนะครับ ท่านอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ ความสำเร็จแทนที่จะสำเร็จเร็ว มันก็สำเร็จช้านะครับ หรือว่ามีปัญหาต่างๆตามมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านนะครับยึดติดอะไรบางอย่างนะครับ ขอให้วางลงบ้างนะครับ หรือว่าหาผู้รู้นะครับ คอยช่วยเหลือนะครับ ว่าไอ้สิ่งที่เราติดๆขัดๆอยู่นะมันเป็นจากอะไรนะครับ แล้วเราเองก็จะได้ทางออกที่ดีนะครับ ทางออกที่จะสำเร็จได้ในอนาคตนะครับ เลขนำโชคของท่านนะครับ ได้แก่นะครับ หมายเลข ยี่สิบสอง นะครับ หมายเลข ห้าสิบสอง นะครับ หมายเลข ยี่สิบห้า นะครับ และหมายเลข สิบ นะครับ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลข สิบ นะครับ หมายเลข ยี่สิบห้า นะครับ หมายเลข ห้าสิบสอง นะครับ และหมายเลข ยี่สิบสอง นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ